ສະບາຍດີ LT Vision ໂອກາດລົງທຶນໂລຈິສຕິກພາກเชื่อมโยงสินค้าไทย ลาว จีน โครงการเวียงจันทน์โลจิสติกพาร์คถือเป็นหุ้นส่วนความร่วมมือทางธุรกิจระหว่างไทย ลาว แล้วก็จีน โดยเฉพาะการทำอุตสาหกรรมในเขตปลอดภาษีหรือฟรีโซน ซึ่งจะทำให้ภาษีนำเข้าและส่งออกเหลือ0%จุดผ่อนปรนชั่วคราวบ้านหม้ออำเภอศรีเชียงใหม่ ยังเปิดด่านไม่ได้ ส่งผลกระทบต่อการค้าชายแดน โดยเฉพาะเศรษฐกิจระดับชุมชนทั้งสองประเทศ แต่ในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาว กลับมีโครงการขนาดใหญ่ที่อยู่ระหว่างการลงทุนก่อสร้าง หนึ่งในนั้นครับ ก็คือโครงการเวียงจันทน์โลจิสติกพาร์คซึ่งถือเป็นหุ้นส่วนความร่วมมือทางด้านธุรกิจ ระหว่างไทย ลาว และก็จีน โดยเฉพาะการทำอุตสาหกรรมในเขตปลอดภาษีหรือฟรีโซน ซึ่งจะทำให้ภาษีนำเข้าและส่งออกเหลือ0%เวียงจันทน์โลจิสติกพาร์คหรือ VLP บนเนื้อที่เกือบ 3,000 ไร่ ตั้งอยู่ตรงข้ามกับสถานีท่าบกท่านาแล้ง นครหลวงเวียงจันทน์ จุดนี้มีการก่อสร้างศูนย์การค้าโลจิสติก การค้าการลงทุน การธนาคาร Financial อุตสาหกรรมเบาในเขตฟรีโซน รวมไปถึงคลังน้ำมัน โครงการนี้มีนักธุรกิจลาว จีน และก็ไทยร่วมลงทุน มูลค่าประมาณ 500 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ เพื่อเชื่อมโยงระบบรางและโลจิสติก ระหว่างไทย ลาว จีน และในกลุ่มอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง จุดแข็งของศูนย์กลางโลจิสติกแห่งนี้ครับ ก็คือนักลงทุนที่เข้ามาทำอุตสาหกรรมเบา จะมาทำสินค้าเกษตรแปรรูป หรือบรรจุหีบห่อผลิตภัณฑ์ จะได้รับสิทธิประโยชน์ทางด้านภาษี คือภาษีนำเข้าและส่งออกในกลุ่มประเทศอาเซียนเหลือ0%ซึ่งจะทำให้ต้นทุนการนำเข้าส่งออกถูกลง สำหรับโครงการเวียงจันทน์โลจิสติกพาร์คจะใช้เวลาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและอาคารสถานที่ภายใน 1 ปี จึงจะสามารถเปิดให้นักลงทุนเข้ามาเช่าพื้นที่ ขณะนี้มีนักธุรกิจประมาณ40-50%ที่สนใจไปทำอุตสาหกรรม เกี่ยวกับการแปรรูปสินค้าเกษตร ที่เหลือจะเป็นนักลงทุนญี่ปุ่น เกาหลี และสิงคโปร์ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี